ก็ สวัสดีครับใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่คลิปนี้นะฮะ อันนี้เราก็จะทำในเรื่องของการทำกิจกรรมของซีซั่นต่างๆฮะให้จบไวๆนะฮะ ก็มีวิธีต่างๆหลายวิธีฮะแล้วแต่คนแล้วแต่วิธีอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะฮะ เพราะว่าจากซีซั่นที่แล้วเหลือเวลาประมาณอาทิตย์เดียวก็เราก็เก็บปืนได้ทั้งหมดนะฮะเก็บ ไอเทมที่เขาแจกให้ทั้งหมดนะไม่รวม อ่าแมตช์ของ Battle Royale นะฮะแต่ว่า ซีซั่นนี้ไม่มี Battle Royale นะฮะถ้าจำไม่ผิดเราเข้าไปดูกิจกรรมมันก่อนนะครับ ก็ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วใครที่ดูตามมาจากคลิปที่แล้วนะฮะ อันนี้นะเป็นลายซีซั่นนี้นะฮะตัวนี้เราเข้าไปดูฮะ ที่อันแรกนะครับ อ่าเซียนแต่งปืนนะฮะอันแรก เข้ามาเลยเนี่ยถ้าเป็น อันที่หนึ่งเลยเราก็จะพบอันนี้นะก็จะได้ ก็คือถ้าทำกิจกรรมนี้เสร็จจะได้ Man O War นะฮะ ไอ Isometric นะฮะเป็นตัวนี้นะแล้วก็ Battle Pass เอ็กซ์ พี นะฮะ นั่นคือจบเลยที่สุดนะเราก็เริ่มจากใช้ ฆ่าคน แปดสิบ คนด้วย Assist Rifle อะไรเงี้ยฮะก็ทำภารกิจมาเรื่อยๆนะฮะ เอ็ม พี โฟร์ แอล เอ็ม จี นะฮะ เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี นะฮะห้าสิบคนทำไปแล้วนะฮะ แล้วก็ปืนสั้นนะ Pistol นะฮะ ในในหมวด Multiplayer นะฮะ แล้วก็ฆ่าคนด้วย พี ดับเบิลยู ติด Quick Draw บวกสองอุปกรณ์นะฮะพวกนี้ต้องอ่านให้ดีให้ทำความเข้าใจให้ดีนะฮะ ก็กลับไปดูย้อนได้ฮะเล่นให้ดูไปแล้วนะ แล้วก็อันต่อไปนี้ก็คือฆ่าคนด้วย เอส เอส โอ สี่ศูนย์ห้า ติดหนึ่งอุปกรณ์นะติดได้แค่หนึ่งอุปกรณ์นะ ติดถ้าติดเยอะกว่าก็จะไม่ได้ปลดล็อกของกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ต่อไปตามนี้ก็จะได้น่าจะ พอจบจากอันนี้ปุ๊บอันต่อไปก็ใช้ปืน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อี บี อาร์ ติดอุปกรณ์ สต็อก ก็ยังไม่ได้เปิดนะฮะอันนี้เรามาติดอยู่ที่ใช้ เอ็ม เอส โอ สี่ศูนย์ห้า นะฮะติดหนึ่งอุปกรณ์ก็คือเป็นปืนประเภทลูกซองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเซตปืนแล้วก็เซต perk แล้วก็เล่นด่านอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้อ่ะเรามาดูกิจกรรมต่อไปเลยช่วงเวลามันๆนะฮะตอนนี้ เราปลดล็อกไปแล้วนะฮะ เรายังไม่ได้ปลดล็อกเลยเราต้องใช้ Predator Missile ห้าครั้งในแมตช์ Multi Play อ่า Multiplayer นะก็คือแมตช์แบบเจอกันนะไม่ต้องเข้า rank อะไรก็ได้เข้า rank ก็ได้นะ ก็ ใช้ต้องใช้ห้าครั้งนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะแล้วก็ยิงจัดหนักเนี่ยอันนี้นะก็ฆ่าคนด้วย Operator Skill War Machine นะเดี๋ยวเราก็จะไปเซต War Machine เข้าไปนะฮะ อันนี้เสร็จไปแล้วนะฮะ อ่า Frontline สามแมตช์อะไรเงี้ยก็เสร็จไปแล้วนะฮะฆ่าสิบคนด้วย แอล เอ็ม จี ก็เสร็จไปแล้วนะฮะ ก็ทีนี้เรามาผูกกันนะเรามามองที่ตัวนี้ก่อนนะฮะใช้ War Machine เราก็ไปเซต War Machine นะครับ อ่าอันต่อไปก็ใช้ Predator Missile เราก็อย่าลืมไปเซต Predator Missile นะครับแล้วก็ใช้ปืน เอส เอส โอ สี่ศูนย์ห้า นะฮะติดหนึ่งอุปกรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเซตจริงๆก็เซตไว้แล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะ แล้วก็ออกไปที่ หน้าของ ตอนนี้เราก็ไปโหลด ตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ เราก็เซตไปเลยครับอ่ะตัวนี้นะครับ เอส เอส โอ สี่ศูนย์ห้า นะฮะใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะฮะ ใครมี skin อะไรก็ดูด้วยฮะที่มันมี perk แบบเนี้ยเพื่อว่าเราจะได้ช่วยประโยชน์ของเราฮะอย่างเช่น ก็ได้ได้ได้ skin ตัวใหม่มาด้วยนะที่เป็น ผมเรียกลายอะไรวะลายม้า ลายร้อยหนึ่งดัมเมเชียน แต่ว่ามันไม่มี perk ก็เลยไม่ใช้นะมันสวยอย่างเดียวสีสวยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช้ตอนนี้เราใช้ตัว Bandit นะฮะซึ่งได้มาจากซีซั่นที่แล้ว ก็มี perk วิ่งวิ่งเร็วนะฮะเพิ่มมาให้เราก็ดีกว่าแล้วก็ติดอุปกรณ์ได้หนึ่งชิ้นนะฮะเราติดช่วยเล็งไปนะตอนนี้ผมจะเปลี่ยน ช่วยเล็งไม่ช่วยอะไรฮะไอตัวนี้มัน reload ช้ามาก เราก็ลดเวลา reload กระสุนดีกว่านะฮะเพราะจังหวะบวกอะ บางทีต้อง reload กระสุนนะถ้าเพิ่มกระสุนก็ได้เต็มที่มาอีกสองนัดนะก็ reload ช้าอยู่ดีผมใช้เป็น ตัวลดเวลา reload กระสุนนะฮะ โอเคฮะ อ่ะเรามาดูปืนสั้นอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าพยายามไม่ใช้อ่ะเรามาดูครับ War Machine เรา set set War Machine เข้าไปแล้วนะฮะก็จะได้ใช้ในการต่อสู้แล้วก็เราจะได้อีกกิจกรรมหนึ่งด้วยฮะ แล้วก็ในเรื่องของ missile นะฮะ missile ก็ออกไปดูที่ นะฮะ โอเคนะ missile ผมเซตไปแล้วล่ะเราคงไม่ไปดูนะฮะไอ้ Predator Missile นะอย่าลืมเข้าไปเซตกันนะฮะ อันนี้ที่สำคัญเราไปดูที่ที่ perk นะฮะ perk ของ เราใช้ perk อะไรบ้างนะอันนี้เป็น perk เราก็จะใช้เจ้า คะแนน score score เนี่ยเวลาเราได้ทำแต้มเพื่อจะไปให้ปลดล็อกเจ้าตัว Predator Missile นะให้มันไม่ reset นะฮะถ้าเราตายอะไรเงี้ยแต่ว่า patch นี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเมื่อก่อนใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะอันนี้ perk แดงนะฮะ พอ perk สีเขียวเราก็ใช้ ลดอาการกระตุกเมื่อถูกยิงเพราะว่ามันบวกเยอะใช้เจ้าปืนที่เป็นลักษณะเนี้ยมันระยะประชิดเราต้องเข้าไปยิงใกล้ๆบวกเยอะบางทีเราโดนยิงกระตุกจังหวะนั้นเราเสียโอกาสในการก็แล้วแต่ถนัดนะฮะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้บังคับนะฮะส่วน perk สุดท้ายเนี่ย สีน้ำเงินนะผมใช้ perk เพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำคัญมากทำให้เราได้ใช้ไอตัว Predator Missile เร็วขึ้นฮะก็ตามนี้ฮะควรจะ set perk ตามนี้นะฮะ ถ้าไม่ตามนี้ก็น่าจะเล่นช้า โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะฮะส่วนด่านนะฮะเราเข้าที่ Multiplayer นะครับ เราเข้ามาที่ Multiplayer เราเข้ามานะฮะ ก็เราไปตั้ง deathmatch นะฮะ deathmatch นะครับ แล้วเราก็ใช้หมวดด่านนี้เลยฮะ Craig ตัวนี้ฮะ มันเจอกันเร็ว ยิงกันเร็วระยะด่านสั้นๆ ตายปุ๊บเจอปั๊บอะไรเงี้ย มันจะเร็วมากครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปเล่นดูสักเกมหนึ่งว่าเราจะได้อะไรออกมาบ้างนะครับ เจอกันในเกมเลยครับโอเคครับ ก็เข้ามาแล้วนะฮะ ที่ที่มาทำคลิปแบบนี้ ผมเชื่อว่าก็มีพวก pro player ทำเยอะนะฮะ แล้วแต่สไตล์เลยเผอิญว่าเล่นไปแล้วก็รู้สึกว่า เออ เราน่าจะ ถ้าเราอยากจะล่าปืนของแต่ละซีซั่น มันก็มีวิธีคิดเยอะไปหมดเลยว่าจะทำไงให้ได้ปืนเร็วที่สุด แล้วแต่ถนัดด่านเนี่ย แต่ว่าด่านนี้ผมลองแล้ว ได้เร็ว แล้วจบภารกิจแต่ละอันเร็วมากนะ อย่าลืมเปลี่ยนปืนฮะ นี่เปลี่ยนปืนนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็แล้วแต่สะดวกฮะใครจะเล่นด่านไหนก็ได้ แต่ว่าด่านเนี้ยสั้นสุด เจอกันเร็วสุด พอยิงได้ยิงเราก็จะคิวเราก็จะถึงถึงถึงยอดเร็วนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ยเจอกันซัดเลยนะฮะ แต่ว่าปืนตัวเนี้ยเล่นยาก ต้องต้องชำนาญพอสมควรต้องไปฝึก ฝึกยิงมาก่อนนะ ผมก็เนี่ยเห็นป่ะ reload แม่งเออเราเพิ่ม perk reload มามันดีขึ้นนะเอ้ยเพิ่มตัวอุปกรณ์ช่วยให้ reload ช้าลงนะ reload เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเยอะเออแต่เดี๋ยวนี้มันยิงไป reload ไปได้ไหมเนี่ยถ้าเราเจอ bot เยอะๆอย่างเงี้ยดี มันจะโง่ๆเราก็จะเก็บยอด kill ได้เร็วนะนะฮะแล้วก็คะแนนดีด้วยเดี๋ยวอาจจะเราจะได้เจ้าตัว missile เร็วๆวันเนี้ยเร็วๆมากตายบ้างอะไรบ้าง คือเวลาพูดอ่ะมันต้องเอาปากมาใกล้จอผมเล่นไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ก็นะดูไปแล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวจะพูดน้อยๆหน่อยไอตัวนี้มันยิงไม่เหมือนเจ้าไอตัวที่มันพื้นฐานนะไอตัวลูกซองตัวนั้นนะตัวนั้นโดนทีเกือบตาย มันก็ nerf ลงมาหน่อยหนึ่งนะปกตินัดเดียวดับ ตัวนี้ damage แรงกว่านะสาวว่าจะเก้าห้าหรือแปดห้าอะไรเนี่ย ถ้าตัวติดมามันแปดสิบแต่ว่าแปลกมากเลยกับยิงนัดเดียวไม่ตายเนาะ เอ้ยระเบิดเห็นไหม เนี่ยเราใช้ perk กระตุก น้อยลงอ่ะช่วยได้เยอะเลย ทำให้เราเวลาเราบวกอ่ะ มันค่อนข้างจะอ่านี่เราได้ War Machine อะ ได้ War Machine เราก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันกลุ่มเยอะๆกัน เรากดทีเดียว นี่เราก็ใช้อะไรมันก็เราก็จะได้ภารกิจนั่นแหละ เอาดี เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามให้มันอยู่เป็นฝูงๆกัน เจอแล้ว อ่ะ เฮ้ย นี่แบบเนี้ยทีเดียวครับ มามาทางไหน นี่เราก็จะปลดภารกิจของการใช้ War Machine ไปด้วยนะฮะ นี่นี่เท่ากับได้หนึ่งหนึ่งภารกิจแล้วนะแต่ว่ายังไม่ครบหรอกอ่ะเรามี missile มา กดไปดิ เออ กดรีบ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 เดี๋ยวเราตายกี้ไม่ได้ยืนหลบ งงเห็นไหมเนี่ยสามภารกิจในในเล่นแมตช์เดียวเลย นะ แต่ว่า missile น่าจะได้ยากหน่อยใช้พยายามจะใช้ฮอนะฮอนี่ผมเรียกมางั้นแหละ เพราะถ้าใช้ฮอเมื่อไหร่เนี่ย เราชนะเร็ว โอเค ก็สี่สิบตัวจบเร็วมากจริงๆมันมี deathmatch แบบ กระสุนไม่จำกัดอะไรอีกด่านนึงอะซีซั่นที่แล้วอะเจ็ดสิบตัวอันนั้นน่าใช้แต่ว่ามันไม่มีในในซีซั่นนี้ก็เลย ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปเล่นตรงนั้น อ่ะ ไอ้ที่มันเป็นฟรีเลยฟรีสไตล์แบบยิงกัน กระสุนก็ไม่มีหมดนะแล้วก็ เวลาก็ไม่ได้จำกัดแล้วก็คิวยอดถึง อ่าเรามาดูฮะได้ที่หนึ่งนะ ได้กี่ตัวไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้ดู ก็ มันบอทเยอะฮะมันก็ไม่ยากแรงยากกว่านี้เยอะ โอเคก็ได้ประมาณกี่ตัวนะฮะ ครับผมไม่มีตังค์ซื้อครับสายสายฟรีไม่เติม <coughs> กดไปสิบเจ็ดตัวนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปดูภารกิจกันเลยว่าสำเร็จไหม นะฮะไปเช็คภารกิจนะฮะ รายซีซั่น อ่าค่านี่ไปสิบสี่ตัวแล้วเอายี่สิบขาดหกตัวเองนะอ่า ส่วน ไอ้นี่ missile สองครั้งต้องการห้าครั้งเหลือแค่สามครั้งเราก็จะปลดไปไปที่เล่น hardpoint และ hardpoint นี้สิบครั้งง่ายมากนะ แล้วก็นี่อันนี้ใช้ skill War Machine ฆ่าไปสามคนเมื่อกี้ก็ไปสามคน อีกเกมสองเกมก็ปลดแล้วฮะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าจะเร็วหรือช้าก็ใครที่ทำตามที่ผมแนะนำก็อาจจะ ปลดภารกิจเร็วแล้วก็ได้ปืนเร็วขึ้นนะฮะ ก็อันเนี้ยอันนี้อันนี้ได้ได้อันนี้ได้ได้ skin นะ skin เนี้ยสวยมากเลยผมอยากได้ นะก็ไม่นานไม่นานไม่ไม่เยอะมาก นะ น่าจะทำได้อยู่โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ